สวัสดีครับ ผม Phillthesun ในระหว่างที่เรารอ Don't Join Team Red แปด ครับ ที่บอกเลยว่าน่าดูมากๆ และผมก็ได้โดนตามว่าพี่ Don't Join Team Red แปด ออกมาแล้ว พี่ Don't Join Team Red แปด ออกมาแล้ว ทั้งๆที่มันยังไม่มานะครับ แต่พูดได้เลยว่ามีคนรอดูเยอะมากครับ วันนี้ครับเราเลยมาลองพูดถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นใน Don't Join Team Red แปด กันดีกว่าครับ เราเริ่มมาไล่ดูตั้งแต่คลิปนี้ดีกว่า อันนี้เป็นคลิป teaser แรกของตอนที่ แปด ที่เขาปล่อยออกมานะฮะ เราลองไปดูกันครับ เราก็จะเห็นภาพของหัวหน้าพวกโคลนครับ ที่ต้องใช้ออสเตรเลียมในการสร้างนะครับ ซึ่งก็คือ Beloved Bird ครับ ด็อกเตอร์ Archimedes และก็เซอร์ชูสลอตนั่นเอง เราจะเห็น สาม คนนี้ออกโรงแน่ๆครับ ในตอนหน้า และเราก็จะได้พบกับตัวละครจากทีม Fortress Classic ด้วย ซึ่งเป็นทีมที่เป็นศัตรูกับตัวละครในภาค สอง ครับ และในที่สุดโอลิเวียครับก็กลับมาแล้วพร้อมกับเกรย์แมนที่จะนำพากองทัพหุ่นยนต์ของเราไปสู้กับพวกโคลนอีกครั้ง ส่วนภาพในห้องนี้ครับ หน้ากากอันนี้พวกเรายังจำได้ไหมครับ ว่ามันคือที่ไหน ใช่แล้วครับ มันคือห้องที่เจนโดครับสละชีพให้สปายครับ รอดกลับไปกอดลูกและเพื่อนในทีมนั่นเอง แล้วเขารอดได้ยังไง เจ้าของช่องอาจจะใบ้ว่าเพราะโซลเจอร์ดื่มบ้อง Atomic Punch ครับ แล้วใช้ความสามารถของร่างกายที่เร็วขึ้น รอดจากพวกโคลนไปได้นั่นเองครับ เขาจะกลายเป็น Epic Soldier หรือเปล่า และใน preview ตอนต่อไปครับ เราลองไปดูคร่าวๆดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และแน่นอนครับเราจะได้เห็นด็อกเตอร์อาคิมิดิสโชว์พลังในการต่อสู้นั่นเอง และความแข็งแกร่งของเซอร์ชูสล็อตครับที่ไม่โดนแซกตันเฮล one punch ครับ เพราะทั้งคู่ครับมีพลังของออสเตรเลียนั่นเองครับ และจากนั้นเราก็จะได้เห็น Beloved Bird Drive By แบบ จี ที เอ ที่โคตรจะเท่ฮะ และโคลนหัวนกใหม่ สอง ตัวครับ คือ Putis Birch และ General Freedom Feathers ครับ จากนั้นเราก็จะได้เห็นโคลนที่ผิดปกติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโคลนเซอร์ไบรท์โคลนเซเบลัสหรือสไนเปอร์สามหัวนะฮะ หรือ Tree Peter ใน Plants versus. Zombie ที่เคยปรากฏตัวไปแล้วนะฮะ และก็สไนเปอร์จ็อกกี้นั่นเอง และเราลองมาดูคลิปที่น่าสนใจมากๆครับ คือคลิปที่เป็นส่วนหนึ่งของตอนที่ แปด นั่นเอง เราจะได้เห็นโคลนที่เป็นไพโลครับครั้งแรก แต่จริงๆแล้วโคลนของไพโลครับเคยปรากฏในรูปแบบของ Distorted จาก Scratched Universe นั่นเองเป็นแบบ reference นะฮะ และเราก็จะได้เห็นสไนเปอร์ที่เป็นพนักงานแมนโคครับกำลังไล่ยิงยาสลบใส่โคลนอยู่ และโคลนที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะโดนคลุมหน้าซะด้วย คล้ายๆกับตอนหนึ่งที่เด็กกำลังดูรายการทีวีทีวีหนึ่งฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าแมนโคเนี่ยกำลังใช้โคลนเป็นแรงงานอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง และสุดท้ายครับเราจะได้เห็นโคลนแบบเซอร์ไบรท์ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีพลังแบบเซอร์ไบรท์หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่ามีนะ ถ้าจะมีก็โกงเกิน และใน Community Post ก็มีภาพที่น่าสนใจหลายภาพเหมือนกันครับ ที่สำคัญเลยคือภาพโพสต์นี้ เราจะเห็นภาพโคลนหัวนกตัวใหม่ที่ไม่เคยประกาศที่ไหนมาก่อน Sentry ในรูปแบบของแมนโค ปืนที่ปรับแต่งเอง โคลนที่น่ากลัวขึ้น และเหล่าหัวหน้านกต่างๆ ที่น่าจะได้ไปหลายคิวเลยฮะในตอนหน้า จะมีใครจากทีมแดงโดนหัวหน้าโคลนเล่นหรือเปล่า แถมยังมีการต่อสู้แบบลูกผู้ชายให้เราดูด้วย และ Saxton Hale ก็ออกจัดการโคลนด้วยตัวเองครับ และเขาก็เทียบขนาดปืนให้เราดูด้วยว่าปืนของ Saxton Hale นั้นใหญ่ขนาดไหน และนั่นคือทั้งหมดของ teaser นะฮะ สิ่งที่ผมรอก็คือพวกเนื้อเรื่องของโคลนใน Two Forge จะมีต่อไหม เกรแมนที่กำลังล่อมล่อ จะเอากองทัพหุ่นยนต์เขาไปสู้โคลนได้หรือเปล่า แล้ว Saxton Hale สุดท้ายเขาจะไปอยู่ฝั่งไหน ฝั่งทีมแดง ฝั่งเกรแมน ฝั่งโคลน แล้วตกลงไอ้เจ้า Overseer นี่มันคือใครกันแน่ ทำไมมันถึงมีหลายคน แล้วทำไมมันถึงทรงพลังมาก แล้วทีมแดงจะสู้กับหัวหน้าโคลนที่มีพลังออสเตรเลียมยังไง แล้วไอ้ตัวนี้ที่เจ้า Overseer เก็บไว้ มันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ เป้าหมายของ Overseer คือการครองโลกหรือเปล่า หรือทำลายอะไรสักอย่าง เราต้องไปดูกันว่ามันจะมันขนาดไหน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปเรียกน้ำย่อยครับ เอาไว้รอดูคลิปใหญ่ที่เขาจะปล่อยออกมานะฮะ และทวนความจำเรื่องนี้กันนิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมอัพคลิปนี้เขาน่าจะใกล้ทำเสร็จแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางช่องผมและก็ช่อง Daft Spunky นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ fan art สวยๆจากทุกคนด้วยครับ และ member ทุกคนด้วย วันนี้ Phillthesun ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ